เจ็ด
อ๋อนี่น้ำเจ็ดแปดน้ำแสดงว่าเลขนี่นี่หมุนเอาให้หมดเลยนี่
เจ็ดแปดน้ำ
หมุนหมุน
ฟังนี่หมุนเอาเนาะเออหมุนเอาหมุนหมุนหมุนได้เลยนี่อยังนี่หมุนเอา
เลขอยู่ฝั่งนี้หมดเลยอ๋อ
อ๋อ เลขอยู่ฟังนี่แล้วว่า
หนึ่งสองเจ็ด
โอ้เลขอยู่ฝั่งนี้เนาะ
สามตัวบน
อืม
โอ้
ฟันธง
อืม
อีกแล้วว้าหนึ่ง
หนึ่งด้านหนึ่งด้านหนึ่งด้านอู้
นะ
อ่า
สอง
สอง
สองใช่ไหม
โห
เจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
อืม
บน
บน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 มีบนด้วยบนล่าง
ไปฝัน
น้องพัด
ฝัน
นอนฝันนะพี่น้อง
ฝันด้วยนะตัวนี้ ฝัน
ไม่เจ็บไฟฝัน
นอนฝันพร้อม
ฝันนอน
เมื่อคืนนี่ฝัน
นอนฝันดีแล้วว่ะ
ฝันพรมนะ
ฝัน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 ว่า
พันดี
ฝันดีเออฝันดีแล้วมาอยู่นี่
ฝันเลยเห็นนี่เลยเอาเห็นหลักกิโลเลยเอา
หนึ่งสองเจ็ด
เราฝันเห็นเลขหลักกิโลเลยอ่ะ
ฝันว่านอนฝันตาเสตาจันบอกว่าเลขอยู่ฝั่งนี้
หนึ่งสองเจ็ด บน
ครับ
ล่างสองเจ็ดคนวางสั่นเนาะ
อืมว่าเลขอยู่ฝั่งนี้เพิ่นนะ ครับเพิ่นว่าโอ้โทษครับเพิ่นว่า
โอ้ครับโอ้ครับแล้วไม่ชัดแล้ว
ครับนี่ซัดคักนี่ต้องมาครับนี่
อืม อืม เออ
ครับปติ
นอนฝัน
ครับพี่จ้า
แล้วว่าแล้วนอนฝันฝันฝันนะครับตาเสตาจันไปเข้าฝันแล้วว่าเลขอยู่ฝั่งนี้แล้วว่าเลขอยู่ฝั่งนี้
โอ้
อืมเลขอยู่
โอ้นอนอยู่พุ่น
โอ้นอนอยู่พุ่น
นอนอยู่เพิ่นบ่นอนอยู่ฝั่งนั้นนะครับ
นอนอยู่พุ่นตอนนี้เลขอยู่นี่
อืม ครับถือแค่บ่ครับอืมถือแล้วรับนี่ล้ำอ้อมสารเลยอ่าจากรอบ
เอาบาน
จะใส่เจ้าจะพาเขาไปใส่
เอาน้ำบาน
สีหยังน่ะ
โอ้
เดี๋ยวต้นไม้มาให้เรา
โอ้เอาต้นไม้มาไว้ด้วย
เอา
อย่างอีกเนี่ย
ฮะเลขอีหยัง
ตัวไหนตัวไหน
ไหนตัวไหน ไหนตัวไหนสี่เบิ้งเฮ็ดเบิ้งตัว
อันไหน
โอ้ไหนยิง
ไหน
ตัวไหน
ตัวไหน
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์
เก้าเจ็ดโอ
สี่
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศู
้
โอ้
นย์เก้าเจ็ด
ไอ้โอ้งวดก้อนน่ะนะโอ้ย
เสียดายยัง
โอ้ต้นอยู่ในต้นไม้
ใจ
เสียใจ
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 หลาย
หลายบ่นี่
ยัง
เสียใจหลาย
เลขจุดนี้บ่ถือศูนย์เก้าเจ็ดตา
เออโอ้สาธุงวดที่แล้วเห็นยังครับคุณนะศูนย์เก้าเจ็ด
สาธุโอ้เสียใจนะ แต่บ่ได้เนาะ
บ่ได้ช่วยบ่ได้เสียใจ
เบิดตัวนะ
อืม
เ
อืม
เบิดตัวนะ
สียใจ
ไปใส่มืด
เสียใจเสียใจ
พี่น้อง
หมดที่แล้วได้ศูนย์เก้าเจ็ดเท่านั้นเพราะเราเอาไม้มาให้ตาเสียตาจันอ่ะพี่น้องวันนี้ลองตามเบิ่งเด้อนะครับตามดูตามดูนะครับ
ครับ อาจารย์ป้อมนะอป้อมนะครับ
ตามดูนะครับ
FC นะครับ
ผมเชียร์เบิ่งอาจารย์ป้อม ยิงป้อมเป็นเจดูเออ เออออกแค่แปดหนึ่งหนึ่งแปด
ออกเทปเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งหนึ่งเป็นอ่ะ
ลองตามดูนะครับ
ตามดูนะครับ
ตามดูตามดูเอาไปพิจารณาดูนะครับในเมื่อ
ป้อมนะครับเลขหลักกิโลที่ยังไม่ออกอยู่ฝั่งนี้นะ FC เลขหลักกิโลที่ยังไม่ออกนะครับ
อ้าว นั่น ไหน ออกแค่นั้นวะ
นี่ครับ นี่ครับนั้นออกไปหมดแล้วนะครับซีรพรพรม
แค่เนาะ แค่ออกแค่แล้วว่า
สิบหกนะครับสุรินห้าศูนย์นะครับ
แค่แค่
ตัวนี้ยังไม่ออก แต่หนึ่งหกออกหนึ่งเก้าหกตัวการออกไปแล้วนะครับ
นะ
แต่ตัวนี้ครับ
ขอบคุณคร
เต็มเต็มๆเลยสามตัวเลยคัรับอ่ะ
บ เอาอีกทีนึงบอก
ครับอ่ะสาธุ
ครับเออ
ครับด้านนี้ได้ FC
หนึ่ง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 สอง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 แล้ววะ เอ้ยจกตาเขาเจ้าอะเจ็ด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 เออเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะ
โอ้จิ้มตา โอ้
บนเนาะ
ครับพี่น้องบนนะครับ
ปึ๊บ
โอ้โห
แปดนะครับนี่แปดแปดแปดหนึ่งสองเจ็ดบนแปดสอง
แปด แปดสองล่าง
แปดสองลังนะครับแปดสองลังแล้วว่าแปดสองลัง
แปดสองลางครับแปดสองลาง
เอาเฮงเฮงปังปังสุขทุกคนนะครับผมเฮ้
อ่าเฮงเฮงกันเลขจะอยู่นี่เลยครับ นี่
ไปแล้ว
ไม่ร่างบุษกาลสินธุ์ไปแล้วครับสวัสดีจ้า
ครับไปแล้วนะครับ
รวยรวยๆจ้า
เกษตรจันยายมีนะครับ
สาธุสาธุ
ขอให้เฮงๆนะครับผม
เฮงเฮงรวยรวยๆสาธุสาธุ
หนึ่งศูนย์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 
หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับหมื่นเปอร์เซ็นต์นี่คือเก่า
หมื่นเปอร์เซ็นต์
อืม
หมื่นเปอร์เซ็นต์คือเก่าบ่ฮอดล้าน
อืม
หือบ่ห้องแห้งเลยครับมัน
มันใจแท้
ครับ
หมื่นเปอร์เซ็นต์
มันใจคัก
หมื่นเปอร์เซ็นต์
หมื่นเปอร์เซ็นต์เลยอ๋อ
หนึ่ง
สอง
สามสี่
สี่
เอาหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์นะครับ
หมื่น
อ๋อ
ผมครับ
เปอร์เซ็นต์เอา
ชัวร์แน่นอนเอาโอเคครับ
หนึ
เออ่
ง
ถ้าบออก จับโยนลงน้ำเลย
หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่งสองเจ็ด
อืม
แปด
มันคุยไม่ได้เลยนะ FC อาจารย์ปอมนะครับ
แปดอะไรคะ
เราคุยบ่ได้ออกนะครับ
แปดสอง
ลางเด้อ
ลางลางลาง
เอาลง
จิ้มจิ้มจิ้ม
เห็นหลัก
ลงลงลงนะครับ
ลาง
กิโลเลย
อืม
อืมอ่ะ
อืม
นี่อ่ะชี้แล้วครับ เรามั่นใจมากฝั่งนี้เลยครับเราชี้บ่อยมากครับ
หลักกิโลเลยนะคะมั่นใจนะคะ
มั่นใจมากฝั่งนี้นะครับ ชี้บ่อยมากนะครับอ่ะ
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดอย่างเดียวครับ
หนึ่งสองเจ็ด แปดสอง
หมุนเอาเนี่ยฟังนี่แหละหมุนเอาให้หมด
แปดสอง
หมุนเอาหมดแล้ววะ
หมุนเอา
หมุนได้เลขสี่
โอเคเออ
พอเลยอยู่ฝั่งนี้แล้ววะ
ตัว
ครับท่านตัวครับ
เออเออ
ครับ
ท่านตัว
ครับอะครับอะ
เออเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจจะสวยนางงาม เอานางงามเดินหนึ่งรอบนางงามเดินอืมเออ
อืมครับนี่ก็มาที่ศาลตาเซียตาจันยายมีน FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วงนี้อาจจะเงียบหน่อยหนึ่งนะครับเนาะนานๆทีไม่ค่อยได้มานะครับ แต่ว่าเลขหลักกิโลเริ่มมาเข้าอีกแล้วนะครับ เลขหลักกิโลเริ่มมาเข้าอีกแล้วนะครับ FC ในหลักกิโลเลยนะครับ เลขตรงกับหลักกิโลออกในหลักกิโลเลยนะครับ อันนี้ก็เงียบนิดนึงนะครับ บรรยากาศเงียบนะครับ ก็มีร่างทรงมาจากกาฬสินธุ์นะครับ แม่แม่ครูมาจากกาฬสินธุ์นะครับ ท่านเป็นทางของปู่เวทนะครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาลงว่ามีจิตสัมผัสอยากมาที่นี่พอมาก็ได้เลขอย่างที่เห็นนะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะท่านให้ซื้อว่าปู่ชอบหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ ตัวเลขนะครับ เดี๋ยวแอดลงคลิปให้ FC ดูนะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับอ่ะสาธุขอให้รวยๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ จากเลขหลักกิโลหลายคนหลายท่านก็ไม่ได้ตามเลยนะครับ บางคนได้ตามก็ตามนะสาธุสาธุนะครับอ่ะ
ป้อม
อ่ะจานป้อม
อาจารย์ป้อมหลักกิโลนะคะ
นี่เลยใช่ไหมเนี่ยอืมสารหนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับแค่นี้นะครับจานป้อม
หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใครติดตามเลขจานป้อมก็นี่เลยนะครับ
อ่าใครติดตามได้อาจารย์ป้อมตามนี้นะคะ
มั่นใจมากเลยแปดซองเนี่ย
มั่นใจนะอาจารย์ป้อมนะคะ
หนึ่งอ่ะนะครับ อาจารย์ป้อมมั่นใจนะครับ FC นะครับ อันนี้เลยแปดสองนี่นี่เลยใช่ไหมนี่โอ
โอเค อ่า FC อาจารย์ป้อมหนึ่งสองเจ็ดกับแปดสองนะคะ
อ่ะ
หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์นะคะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ครับ เฮงเฮงสาธุ สาธุ
สาธุค่ะ